สวัสดีครับ LuckyM เดี๋ยวเราจะไปทำ quest ที่ 3 กับ quest ที่ 4 กันต่อของดิสนีย์นะ นี่เรากำลังเดินไปใน quest ที่ 3 กัน นะครับ ก็คือมันจะอยู่ใน map ตัวนี้เลย ก็คือ map Peony นะครับ เราก็เดินมาที่รูปภาพ มันจะเป็นรูปภาพเหมือนกับในไกด์ที่เราได้รับมา นี่คือตัวนี้ พอมาถึงแล้วเราก็ จัดแจงในการถ่ายรูปไปเลย เล็งกันไปปั๊บ เรียบร้อยเราก็จะได้ตัว quest มาต่อเนื่อง เรามาดูใน quest ที่ 3 กันว่าต้องทำอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเราก็คุย quest กันไป quest ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะแต่ละ quest ติดแล้วโอเคเข้าไป เราจะเดินทางไปที่เราไม่รู้จักกัน โอเคเราเดินเข้ามาแล้วเราก็ต้องคุยกับนกน่ารักน่ารัก หนึ่งตัวนะครับตัวนี้ง่ายๆเลยคือมันจะมีเห็นไหมเอ้าผมไปเดินโดนพอดีแล้ว ก็คือมันจะมี1กีบ2กีบ3กีบ4กีบ5กีบตามพื้นอันนี้4อันนี้3อันนี้5แล้วก็อันนี้2นะครับแล้วก็เมื่อผมเหยียบเมื่อสักครู่นี้มันคือจะเป็น1แล้วก็ไปเหยียบต่อเป็นอันที่2โอเคเสาก็จะขึ้นอันที่3อยู่ไหน อยู่ด้านขวา ปึ๊บ3โอเค อันที่4แล้วก็อันที่5ยากไหมไม่ยากใช่ไหมเพราะเราทำผ่านมารอบหนึ่งแล้ว <laughs> นะครับก็จะผ่าน quest ไปเลยตัวนี้ เราก็คุย quest ปกติเหมือนเดิม กระลอกเข้ามาแล้ว นอนตายไปแล้วเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อยก็จะจบใน quest ที่3กันแล้ว quest ที่4เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปต่อนะว่าจะไปที่ไหน ปึ๊บ กดไปเลยนะครับ อ้าวนี่ไงเราได้ quest ที่4มาแล้วตัว quest ที่4เนี่ยก็คือมันจะเป็นภาพแบบให้เรางงงวยสุดๆเป็นกำแพงอย่างเดียวแต่ที่เราจับสังเกตมันได้ก็คือมันจะเป็นรูปดอกซากุระอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะอยู่แถวเมืองอามาสึนะครับเดี๋ยวเราจะ warp ไปที่อามาสึกันแล้วเราจะไปหากันมันจะอยู่ด้านขวามือก่อนเข้า warp เดี๋ยวผมจะพาไปนี่มี สาวผมบลอนด์พร้อมกระโปรงตามติดตามเรามาอีกแล้วไป เราก็ไปที่อามัสึ warp ไปได้เลย พอเรามาถึงอามัสึนี่มันจะquest มันจะไม่ขึ้นเลยนะครับในหน้าไอตัว map ของเรามันจะอยู่ก่อนถึง warp ด้านขวามือเดินกันไปมันจะมี เหมือน quest ขึ้นแต่ว่ามันจะไม่ขึ้นในหน้าจอเห็นไหมในหน้าจอเนี่ยเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่ว่ามันจะมี quest ให้เราคุยเราก็กดคุยเข้าไปเลยอันนี้อาจจะยากนิดนึงสำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งมาทำครั้งแรกอาจจะงงๆเราก็คุย quest แล้วเดี๋ยวมันจะเข้าไปในดันกัน เมื่อเราเข้ามาในดันเรียบร้อยเนี่ย ตอนแรกสุดเนี่ยเราก็อาจจะงงๆอยู่เหมือนเอ้า มีคนเข้ามาในดันพร้อมเราได้ด้วยเหรอ หรือว่าเรายังไม่เข้าไป อ๋อยังไม่ได้เข้าไปอีกดันนึงนะ เรากดคุยกันไปเรื่อยๆก่อนนะ เจอแล้วนี่ เราจะเข้ามาในผิดแล้วพอเข้ามาในนี้เนี่ยเราจะสังเกตดูก่อนมันจะมีทั้งหมดโอ้โหเรียงรายกันเยอะมากเห็นไหม ทั้งหมด1 2 3 4 5แถวให้สังเกตว่าลูกแก้วเนี่ยมันจะ แถวนึงอ่ะมันจะเรียงเหมือนกัน แดงส้มเหลืองเขียวฟ้าน้ำเงินม่วงแดงส้มเหลืองเขียวฟ้าน้ำเงินม่วงคือเรียงเหมือนกันทุกแถวเลยแต่ว่ามันจะมีแถวนี้ที่ขาดหายไปเห็นไหมแดงส้มเหลืองหายไปเขียวฟ้าน้ำเงินม่วง ฝั่งนี้เหมือนกันแดงส้มเหลืองเขียวฟ้าน้ำเงินม่วงหาย หน้าที่ของเราก็คือเอาไอตัวเหลืองกับม่วงเนี่ยเอามาใส่โดยการที่มันจะมี3แถวตรงนี้3อันอยู่มีสีเหลืองมีสีฟ้าแล้วก็มีสีแดงนะครับสีเหลืองทำง่ายที่สุดเลยเอาเป็นสีเหลืองให้ทุกคนดูก่อนก็คือเรากดไปที่สีเหลืองนะครับ กดใส่เข้าไปกดใส่ปุ๊บให้เราเนี่ยไปที่พินเสร็จแล้วกด Play เมื่อเรากด Play ออกมามันจะมีลูกแก้วสีเหลืองออกมาเลยนะครับอันนี้พอลูกแก้วสีเหลืองออกมาให้เรากด รับมา ง่ายๆเลยคือให้เรามาโยนใส่ช่องที่ว่างสีเหลืองโยนใส่สีเหลืองคือโยนเลยปึ้ง สีเหลืองมาเรียบร้อย หน้าที่ของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องไปทำสีม่วงด้านขวานี้ออกมายังไงนะครับโดยการผสมสี สีที่จะออกมาเป็นสีม่วงก็คือการเก็บสีฟ้าและสีแดงตัวนี้ มันจะเก็บได้สูงสุดคือ2สี เสร็จแล้วเรากด play ที่พินได้เลย มันจะเป็นออกมาสีม่วงนะครับ ถ้าเกิดใครจะเล่นก็ได้นะ มันก็จะมีสีแดงนะครับใส่กับสีเหลืองก็ได้ แล้วเรากด play มันก็จะออกมาเป็นสีส้ม เห็นไหม หรือเอาโทษทีนะครับ หรือเราจะเอาเป็นสีเหลืองกับสีฟ้า แล้วก็ไปกดเล่นเหมือนกัน มันก็จะออกมาเป็นสีเขียว นี่เห็นไหม ก็คือสามารถที่จะไปเล่นกันได้นะครับ ตัวนี้ แต่ว่าคือง่ายๆ คือมันจะมี2สีที่เราหากันเนี่ย มันจะสามารถทำได้ทุกสีนะ สีแดง สี ฟ้า สีอะไร น้ำเงิน ตรงนี้ แล้วเราก็กด play มันก็ออกมาสีแดง คือมันจะมีทุกสีเลย แต่เราจะใช้แค่2สีก็คือสีม่วงกับสีเหลืองนะครับพอเราได้สีม่วงเราเก็บมาเรียบร้อย ก็เดินมาตรงนี้ แล้วเราก็มาโยนใส่เหมือนใน quest แรกๆของเราที่ มีมาปึ้งนะครับ สีม่วงนะ ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือ ใช้สีแดงกับสีฟ้า2อันจะได้สีม่วง โอเค เราก็จะผ่าน quest เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ยากนะ ไม่ยากนะเราก็คุย quest กันไป เหมือนเดิมเรื่อยๆ อยู่ด้านขวามือเราก็มาคุยกับนกฮูกอีกทีหนึ่ง แล้วก็ตีนกฮูก แล้วนี่ก็ไม่ยากแล้วก็เป็นการคุย quest ปกติทั่วไป ก็คือคุยไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะผ่าน quest นั่นเอง ใครเป็นสาย quest ก็สามารถที่จะอ่านได้นะครับ นี้ก็เราก็ได้รับมาอีก2กล่องเรียบร้อยในกล่องก็จะได้ตัวเหรียญแมว Home Delivery Voucher แล้วก็จะมีตัวคล้ายๆกับตัวสมุดไหมของโปลิงในการได้พวก เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูมันจะเป็นพวกตั๋วต่างๆสีส้ม สีเหลือง สีฟ้า แล้วก็มีเหรียญดิสนีย์ให้เราแลกด้วยนะครับ ก็ลองมาทำดูกันได้นะ ยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันใน quest ต่อๆไปนะครับ